วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ทางเข้าตลาดน้ำข้างทางก็จะขายพวกต้นไม้นะครับ เป็นไม้ประดับ มีอยู่หลายร้านครับ ก่อนเดินเข้าตลาดเราก็ดูกันเพลินๆครับ เผื่อขากลับจะได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ราคาไม่แพงครับ ไม่ได้มานาน คนที่นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ยังได้รับความนิยมอยู่
ยังไง
ภายในตลาดน้ำตลิ่งชันก็จะมีร้านขายของ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ มีทั้งของคาวของหวาน สามารถเดิน แล้วก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านได้เลยครับ ปัจจุบันที่นี่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ดูจากคนที่มาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วที่นี่ มีทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ ของที่ขาย แต่ละร้านก็ดูน่าทานนะครับ
ข้าวซอยไก่เชียงใหม่ไหมคะ
มีที่แบบทำกันแบบสดๆใหม่ๆเลยนะครับ มีให้เลือกซื้อกันหลากหลายเลย
เดี๋ยวซ่าร้อนๆจ้า
จากร้านขายต้นไม้ข้างหน้านะครับ ตรงทางเข้าเดินเข้ามาข้างใน ไม่ไกลครับ ภายในตลาดน้ำก็จะมีการแสดงดนตรีไทยด้วยนะครับ ใครที่มาเดินซื้อของที่นี่ก็สามารถมานั่งฟังดนตรีไทยได้นะครับ มีเก้าอี้ให้นั่งฟัง ด้านในสุดของตลาดน้ำก็จะมีท่าเรือนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนั่งเรือชมรอบๆบริเวณตลาดน้ำได้ ในส่วนของแพที่ขายอาหารนะครับ ปัจจุบันร้านค้าลดลงไปนะครับ จะเหลืออยู่ไม่กี่ร้าน ถ้าเทียบจากเมื่อก่อน แต่ก็ยังพอมีอะไรให้ทานเยอะอยู่ครับ ติดกับตลาดน้ำก็จะเป็นรางรถไฟนะครับ ก็จะมีรถไฟวิ่งกันปกติอยู่นะครับที่นี่ ติดกับตลาดเลย พอเรากินของคาวเรียบร้อยแล้วเราก็ ต่อด้วยของหวานครับก่อนกลับ
ถั่วไหมจ๊ะ
ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยต้นไม้ อ๋อหนูนึกว่าต้องใช้กระถางใหญ่ๆปลูกหรือว่าอะไรนะหรือลงดินอะไร เขาซื้อไปหลายหนแล้วล่ะซื้อไปปลูกหลายหนแล้วก็